สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม League of Legends Wild Rift นะฮะแล้ววันนี้นี่ครับเราอยู่กับน้องทีโม่ตัวน้อยของเรานะฮะวันนี้นี่ครับเราจะไปกดน้องทีโม่มาเล่นกันนะฮะ แหมผมเบิกเงินซื้อมาเรียบร้อยเลยนะฮะ ซื้อด้วยราคา 5,500 บูโหมดนะฮะ แบบว่ายังไม่ได้ของที่เขาแจกเลยนะครับนี่ซื้อจากแบบว่าบลูโหมดของเราเลยเนี่ยไปลุยลุยลุย มาแล้วกดเลย มา เราจะหยิบอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว <laughs> ไปทีโม่ไอ้น้องชายกดเลย แฮ่ ทีโม่มาแล้วฮะ <laughs> น้องทีโม่ของเราเนี่ย ไป go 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 ฟึบ หยิบไปเลย ไปไปไปผมจะเข้าป่าผมจะเข้าป่า น้องทีโม่เข้าป่าเลยฮะ ปักวอร์ดแป๊บหนึ่ง น้องทีโม่ปักวอร์ดตรง buff red แล้วก็ไปเริ่ม blue ไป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  ไปเริ่ม blue ไปเริ่ม blue เอ๊ะ รอ blue เกิดเนี่ย เงียบยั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 บ <laughs> ท่าเดินของน้องนี่แบบว่า โคตรฟรุ้งฟริ้งกันเลยทีเดียวเชียว โคตรน่ารักเนี่ย <laughs> น่ารักจริงๆแต่ว่าตัวน้องนี่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ใครที่เจอก็ค่อนข้างที่จะรำคาญนะ เหยียบเห็ดทีนี่แบบว่า มีร้องอาชากันเลยทีเดียวเชียวไป ฟึบเป่าลูกดอกไปชึบ ชึบชึบชึบ ชึบตีไม่โดนตีวุดอะดีตีวุดอะดีตอนแรกนะ ฟ้าบฟ้าบฟ้าเปิดป่าไปเลย เปิดป่าไปเลยฮะ ปลูกเห็ดตรงนี้ แฮ่ได้เวลาวางเห็ดแล้วฮะ ปึ๊บนั่นแหละ ชั่วตีเล่นไปซะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ ผมมาแล้วนะ ยังไงยังไงหรือจะสู้หรือจะสู้มาเผ่าโยโดสู้กันแล้วฮะโยโด โยโดโยโด ลองหน ว้า อุ้ยไก่ตาแตก <laughs> ไก่ตาแตก ฟืบนี่นะฮะ เมื่อเราเข้าพุ่มนะฮะ skill มันจะแบบว่า ไม่ลดด้วยนะฮะฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ หัวกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปช่วยเพื่อนก่อนกลิ้งไปช่วยเพื่อนก่อนหัว เฮ้ยมันไม่ตายไม่ตายไม่ตายอมตะมันอมตะมันอมตะ โอ้อันตรายอันตรายถอยก่อนไม่ตายกัปตันทีโม่มาแล้วฮะ ยับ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 จู้ไปเลยไปจัดการไทเดนเมีย เราต้องการคิวเราต้องการคิว ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ อุ้ยเราเจ็บมากเราเจ็บมากท่านผู้ชม เวรกรรมเอ้ย ว้าว้า อุ้ยตายเลย ไม่นะ เราเริ่มจะมะเร็งขึ้นแล้วสินะ อุ้ยอุ้ยเจ็บมากเจ็บมาก โหตัวมันยิงไกลอ่ะท่านผู้ชมตัวมันยิงไกลอ่ะ
Underestimate the power of the Scouts Code. Code. Code.
อุ้ยมันกระโดดไปนู่นแล้วกระโดดไปนู่นแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บมากเจ็บมาก อุ้ย ดีเนี่ยได้ฮิวได้ฮิว ผลทหารทีโม่มาแล้ว ว้าวางเห็ดแล้วนะ ชึบนั่นแหละฮะการคนเข้ามาการคนที่จะเข้ามา ฮบอึบ ฮึบชึบอ้าวเราได้ป่าวะเฮ้ยได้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 เราได้ ชึบชึบ ฮึบฮึบอุ้ยเราโดนดีดออกมาโดนดีดออกมาไม่ ตายอีกแล้วท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยเราเจ็บมาก โอ้โหเราโคตรมะเร็งเลยท่านผู้ชม ว้า ว้า ชึบชึบชึบ เออนั่นแหละตายตายสวยงามสวยงามเฮ้ยมันเป็นอมตะมันเป็นอมตะ OP อีกแล้ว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 เออตายสวยงามแฮ่เราได้แล้วฮะคิวเดียว <laughs> คิวแรกของตานี้ เป็นอะไรที่ดีใจเนี่ยอะไรอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อะไรอยู่ตรงนี้อะไรอยู่ตรงนี้ ชึบไปแล้วจ้าอุ้ย เราโดนเราโดน เราโดน เฮ้ยเซิร์ฟ ping ท่านผู้ชมโอ้โหเซิร์ฟ ping เฉยเลยเซิร์ฟ ping เฉยเลยเซิร์ฟ ping เฉยเลยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ลองหนลองหนเออได้คิวแล้วได้คิวแล้วเจ๋งเจ๋งมากๆ very good เจ๋ง very good เจ๋ง very good เจ๋ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวเองนะเจ็บนิดเดียวเองเจ็บนิดเดียวจริงๆว้า ว้าเออนั่นแหละสวยมากเพื่อนเฮ้ยเทนเมียเทนเมียไม่นะเทนเมียมันจะเอาป้อมเรานะ ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนโอเคเพื่อนเพื่อนกลับไปกันแล้วนะ ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนก่อน ฮึบฮึบอ้าวไม่ได้ลาดด้วยไม่ได้ลาดด้วยชึบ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 เน่ เอาเลยเอาดิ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 ยังไงยังไงยังไง ยังไงยังไงอ้าวมีการดีดดีดด้วยดีดแบบนี้ดีดแบบนี้เอ้า เพื่อนลาด โอ้เสียใจ รอโอกาสรอโอกาสสวน นั่นแหละสวน เออนั่นแหละสวนเลยสวนเลยเออติดลูกพิษไปดอกหนึ่ง ฮึบ ฮึบ เอ้า เอ้าอุ้ยอุ้ยเวรกรรมเวรกรรมคามิวคามิว ชึบช่วยยาสุโอะช่วยยาสุโอะคุงเองช่วยยาสุโอะคุงเอง แม่ระวังเห็ดมั่วตัวไปหมดเลยท่านผู้ชม โอ้โหวางเกลือน ชึบชึบ ชึบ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  ชึบ นี่แหละ กดโชว์กดโชว์กดโชว์นิ่งๆเลย <laughs> กดโชว์นิ่งๆบอกเลยกดโชว์นิ่งๆเฮ้ยเคนเนนเคนเนนเคนเนน อันตรายไอ้หนูตัวนี้ อันตรายแท้ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เออ เฮ้ยเคนเนนกำลังกลับบ้าน โดนไหมนั่นไงเคนเนนโดนซะ โดนซะนะแฮ่เจ้าหนูปิกาชูเจ้าหนูปิกาชูโดนซะ ชึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบ ฮึบนั่นแหละสวยเรายิงฟรีอยู่เรายิงฟรีอยู่ ฟึบ สวยงามแม่ เจ๋งจริงๆเลยเราธรรมดาซะที่ไหน จ้าชนะแล้วฮะ เรียบร้อยโอ้โหเหนื่อยกันเลยทีเดียว เฮ้มองการไกล แจกไปเยอะเลยนะเนี่ยเรา สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะและที่สำคัญนะฮะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับตอนนี้แบบว่าโคตรซวยเลยจริงๆเป็นการพิสูจน์เลยนะฮะว่าทีโมใน Wild Rift นี่ไม่ค่อยจะ OP เหมือนบน PC นะครับเท่าที่ผมดูจากในคลิปนะของบน PC รู้สึกจะโหดกว่านี้นะครับหรือว่าอยู่ที่คนเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับไปเลยนะครับบ๊ายบาย